สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติ จะพาพี่น้องมา เที่ยวทุ่งนานะครับในยามเช้า วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ พาเพื่อนๆมา เที่ยวทุ่งนา นะครับ ตอนนี้ไปดูว่าตะทะเขากำลังทำอะไรอยู่ สวัสดีครับตะทะครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ยกใจครับยกใจ้
โอ
โอ้พอดีเจองู
โอ้งูอะไรนี่
ไม่รู้ครับ
โอ้งูกินกบ
เขา เข้าไปกินปลาหมด
โอ
มันเห็นป้ลา มันออกมา เหลือปลาเหลือปลาดุก <laughs> อยู่ตัวหนึ่ง
ได้อยู่หน่อยหนึ่งโดนงูกินไปบ้างแล้วมั้งเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยงูอะไรงูกินปลานะเนี่ย
งูกินปลา
งูกินกบงูกินกบ
งูกินกบ
อืม
โอ้ย เสียหายเลย
เป็นไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้ว อ่ะให้แต่ถ้าก็เอางูออกก่อนเราตัดภาพออก ไปละ ไปละ ปล่อยเขาไปละ อืม เขาเป็นงูกินกบ
มีพิษ
ไม่มีพิษงูไม่มีพิษนะครับเป็นงูธรรมชาติ
อะไร เข้า
ได้ปลาอะไรบ้างเนี่ย
ปลาดุกปลาปลาหมอเล็ก
ปลาหมอ โอ้ตัวเล็กๆตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อยครับตัวแค่นี้แหละ
อืม
ปลาธรรมชาติ
อ่ะนี่คือวิถีธรรมชาติครับพี่น้อง นะครับ อ่า ชาวบ้าน เวลาน้ำมาก็ หา ปลาโดยธรรมชาติ นะครับเป็นวิถีบ้านๆนะครับ
ดักใส่
เอาออกแล้วก็ใส่ต่อนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น ปลาอะไรตัวนี้เป็นปลาอะไรปลาขึ้นหรือปลาลงตัวนี้
ปลาปลาขึ้นครับปลา
ปลาขึ้นแสดงว่าน้ำกำลังจะหมดแล้ว
น้ำกำลังจะหมด
เป็นธรรมชาติ
ปลา ปลาขึ้นไปหาบ่อ
อ่า
จะอยู่ตามบ่อ
อืม
ส่งสัญญาณว่าจะหมดฝน
อ่ามันเป็นธรรมชาติของ ของปลาเขาจะรู้ว่า ช่วงไหนเขาจะลงช่วงไหนเขาจะขึ้นนะครับ ช่วงที่จะขึ้นนี่แปลว่ายังไงครับ
หมดนะฝนมันจะหมดแล้ว
ฝนจะหมดแล้วเขาก็จะรีบขึ้นไปหาบ่อหาที่อยู่อาศัยใหม่
ครับ จะ ครับ ที่อยู่อาศัย
แล้วก็หาแหล่งน้ำที่ มั่นคง
ครับ
นะครับอยู่ โอเคครับพี่น้องวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ